สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาขี่ รถเล่นครับกับบรรยากาศครับทางไปสุสานครับผมไปวันนี้ก็ผมออกมาตั้งแต่เช้าครับ มาเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศครับผม ครับทางที่เห็นนะครับผมมันทะลุออกไปถนนมิตรภาพได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขี่รถเล่นครับ ก่อนที่เราจะ ไปทำงานครับ วันนี้ครับบรรยากาศดีมากเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับที่เห็นหลังคาสีแดงนะครับก็เป็น โรงงานไทยเอเชียครับผมที่ผมทำอยู่ครับ ใกล้ๆโรงงานเลยครับผมไป ไปเรื่อยๆครับ อากาศเย็นดีสบายเลย ครับฝั่งหน้าครับผมก็เป็นสุสานครับผม สุสานครับ นี่ครับ ข้างหน้าครับ เป็นสุสานครับผม สุสาน เดี๋ยวเราก็รับชมบรรยากาศด้านบนดีกว่า ครับ ก็มาอยู่ที่สูงครับผม วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศครับ ช่วงเช้าครับ เริ่มกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ด้วยครับผม วันนี้เราก็จะปิดคลิปด้วยประมาณ 4 นาทีครับผม ก็บรรยากาศช่วงเช้าก็แดดกำลังขึ้นครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ วันนี้ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ เหลือไม่กี่เดือนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel เลยครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผม ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ